รวัฒน์วัฒนพัทลุงน้องคนโตนะคะ
โอ้ ชอบโอ
และเด็กหญิงภวิกาหลุยจันทึกนะคะ น้องมินค่ะ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ขอบคุณครับ
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดอนุบาลรำลึกด้วยค่ะ
ไม่ค่อยเห็น
ดอกแสกเด่น ชูกันเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร่ สามัคคีร่วมใจกันเต็มที่ รักกันไว้ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสำคัญ คราใดเห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล จะรักกัน รักกันมั่น รักกันนิรันดร
ไม่ได้โกนมาก ไม่ค่อยเห็น
เขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องพ้องรักใคร่ สามัคคีร่วมใจกันเต็มที่ รักกันไว้ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ ตราใดเห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล จะรักกัน รักกันมั่น รักกันนิรันดร
โอ้โห นี่มีซบ อ๋อ เขาซบกันหมด เขาซบกันหมด
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะขอเชิญทุกคนนะคะขึ้นบนเวทีเลยนะคะ วันเวลาแห่งความสุขก็จบลงไปแล้วนะคะ ความสามารถของเด็กๆก็ยังมีอีกมาก